ครับ ในข้อต่อไปเป็น บทประยุกต์ของการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ ตัวอย่างเขาบอกว่าถ้าปล่อย วัตถุชิ้นหนึ่งนะครับ ให้ตกลงมาในแนวดิ่งนะครับ ถ้าอาจารย์เขียนรูปก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นี่คือวัตถุชิ้นหนึ่งนะครับ ปล่อยให้ตกลงมาในแนวดิ่ง ลักษณะอย่างนี้นะครับ จากยอดตึกซึ่งสูง100 เมตรนะครับตึกนี้สูง100 เมตรนะครับ โอเคนะครับระยะทางที่ตกลงมาคือ100 เมตรนะครับ เหนือพื้นดิน และให้ st แทนระยะทางที่วัตถุ อยู่ห่างจากยอดตึกนะครับ s ก็คือระยะทางที่วัตถุตกลงมาและอยู่ห่างจาก ยอดตึกในขณะเวลา t นะครับ และก็ vt ก็แทนความเร็วของวัตถุ ในขณะเวลา t โอเคนะครับเพราะฉะนั้นมี st กับมี vt คือสัญลักษณ์ที่เขา กำหนดขึ้นมานะครับ จงหา vt ข้อ1นะครับข้อ2หา st ข้อ3หาความเร็วของวัตถุในขณะกระทบพื้นดินพอดีนะครับแสดงว่าวัตถุชิ้นนี้จะกระทบพื้นดินนะครับ กระทบพื้นดินโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการนะครับ ข้อนี้ถ้าเราสังเกตนะครับการ ปล่อยของตกลงมาในแนวดิ่งนะครับแน่นอนครับการปล่อยของตกลงมาในแนวดิ่งนะครับก็ ของก็ต้องอยู่ที่หนึ่งมือนะครับหรือของอยู่กับสิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งที่ณตอนนั้นนะความเร็วของวินาทีที่ยังไม่ปล่อยเนี่ยนะครับความเร็วก็ของวินาทีที่0ก็ต้องเป็น0ถูกไหมครับ v0 ก็ต้องเป็น0และอะไรอีกครับระยะทางนะครับณเวลาตรงจุดที่ปล่อยก็ต้องเป็น0เช่นกันนะครับในเวลา t เป็น0นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องได้จากการที่เขาพูดมาในโจทย์ก็คือ v0 ต้องเป็น0 s0 ต้องเป็น0ณจุดที่เรา ปล่อยนะครับวัตถุลงมานะครับ ซึ่งปล่อยลงมาในแนวดิ่งเพราะฉะนั้นการปล่อยมาในแนวดิ่งเนี่ยก็คือการปล่อยตามแรงโน้มถ่วงเพราะฉะนั้นความเร่งนะครับ AT นะครับก็เป็นไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกซึ่ง คือค่า g ซึ่งค่า g นี่จะอยู่ที่ 9.8 นะครับใช่ไหมครับที่เราเรียนมาในฟิสิกส์นะครับ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าโจทย์บอกอะไรให้เราโจทย์บอกความเร่งนะครับบอกความเร่งให้เราว่าความเร่งก็คือค่า g ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะครับโอเค เพราะฉะนั้นข้อ1นะครับเขาบอกว่าให้หา VT VT ทำไง ก็ VT เกิดจากการอินทิเกรต ใช่ไหมครับ AT dt ถูกไหมลูก ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอินทิเกรต AT คืออะไร ก็อินทิเกรต 9.8 แล้วก็ dt นะครับ อินทิเกรต 9.8 ก็ได้ 9.8 เทียบกับ t ก็ได้ 9.8t บวกกับ c1 ถูกไหมครับ อันนี้คือ vt ที่ได้จากการอินทิเกรต at นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องหมายซึ่งเป็นสมการดอกจันเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหา c1 ก่อน เพื่อเราจะไปหา st ต่อไป หรือแก้หา vt ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขา ให้อะไรมาบ้าง จากที่เราวิเคราะห์เมื่อกี้เห็นไหมครับ เขาให้ v0 เป็น 0 ก็คือณขณะที่ วัตถุ นะครับยังไม่ถูกปล่อยลงมาเนี่ยณจุดที่ t เป็น0เนี่ยความเร็วเขาจะเป็น0นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอา t เนี่ยแทนด้วย0ลงไปเลย ก็จะได้เป็น v0 เท่ากับ 9.8 คูณ 0 บวกกับ c1 นะครับ เพราะฉะนั้น v0 คือ 0 9.8 คูณ 0 ก็ได้ 0 เช่นกัน ก็บวกอีก c1 เพราะฉะนั้น c1 ก็เลยตอบ 0 นะครับ เพราะฉะนั้น จาก สมการดอกจันนะครับ เราก็จะได้ vt เท่ากับ 9.8t บวก c1 c1 ของเราคือ 0 นะครับ เพราะฉะนั้น vt ก็จะมีสมการว่า เท่ากับ 9.8t นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อที่ 1 ก็ได้ละนะครับว่า vt เท่ากับ 9.8t ข้อ 2 ข้อ 2 เขาบอกว่าให้หา st st หายังไงนะครับ st ก็เกิดจากการ integrate vt ถูกไหมครับ เทียบกับ t อีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ vt เราได้ละ นะครับ เราได้ว่า vt คือ 9.8t เราก็เอา 9.8t นะครับ เทียบกับ dt อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ตัว st ออกมา ถูกไหมครับ มาตัวด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้น st ก็จะเท่ากับ integrate 9.8t ก่อน ก็จะได้ 9.8t กำลัง 2 ส่วน 2 ถูกไหมครับ แล้วก็บวกกับ c 2ด้วยนะครับ เพราะเรายังไม่ทราบว่า c คือค่าอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหา c 2ต่อ ซึ่งเป็นสมการดอกจัน 2 อันนะครับ ทำไงครับ เราจะหา c 2ให้ได้ ก็ต้องทราบค่า s สักค่าหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า โจทย์ให้มาละใช่ไหมครับ จากการที่เราวิเคราะห์เมื่อกี้ว่า s 0ได้ 0นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็แทน t ด้วย 0 ลงไป ก็จะได้เป็น 9.8 คูณ 0กำลัง 2 ส่วน 2 บวกกับ c 2ถูกไหมครับ บวกกับ c 2ซึ่ง s 0ก็เท่ากับ s 0เท่ากับ 0 ใช่ไหมครับ s 0ตรงนี้นะครับ S 0เขาบอกว่าเป็น0ไปละนักเรียนก็แทน0เลย 9.8 คูณ0กำลัง2หาร0กำลัง2หาร2ก็ได้0เช่นกัน บวก c 2เพราะ c 2ก็คือ0นะครับ c 2ก็คือ0นั่นเองนะครับทำให้เราได้ st ออกมาเลยนะครับว่า st ก็เข้ากับตรงนี้นะครับ เอา 9.8 ตัดกับ 2 ก่อนก็ได้ 248 29 18 นะครับ ก็เป็น 4.9 t กำลัง2บวกกับ0นะครับ ซึ่งเราก็ได้ 4.9 t กำลัง2นะครับ อันนี้คือสมการ st หรือตัว st ที่โจทย์ต้องการนะครับ ต่อไปในข้อที่ 3 บ้างนะครับ ข้อที่ 3 บอกว่าความเร็วของวัตถุ ในขณะ ทบพื้นดินนะครับ ในขณะกระทบพื้นดินนะครับ เราก็ต้องดูก่อนว่าที่ วัตถุนี่มากระทบพื้นดินเนี่ยณเวลา t เป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับณเวลา t เป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวัตถุกระทบพื้นดินชัดเจนมากว่าเราจะได้ระยะทางของการเคลื่อนที่ของวัตถุทั้งหมดคือ 100 ถูกไหมครับ ตามความสูงของวัตถุอยู่เหนือพื้นดินขึ้นไป 100 เมตร เพราะฉะนั้นข้อนี้ เราก็รู้แล้วว่า s ของ t เนี่ยณตรงกระทบพื้นเนี่ย s เป็น 100 ละ แต่เราไม่รู้ว่า t ตรงเนี้ย เวลาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องหา t ก่อน เมื่อเราหา t ได้ เดี๋ยวเขาถามความเร็วของวัตถุ เราก็เอา t ที่ได้เนี่ยไปแทนใน vt ต่อไปนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมาหา t ก่อน จาก st เข้ากับ100นะครับ สมการเมื่อกี้นะครับ ย้อนกลับไปที่ st st คืออะไรล่ะ st คือ 4.9 t กำลัง2แล้วก็เอา 4.9 t กำลัง2เนี่ยมาเท่ากับ 100 นั่นเองตามสมการตรงนี้นะครับ เราก็แก้หาตัว t ได้นะครับ โดยการย้ายข้าง เอา 4.9 ไปหารนะครับ ก็ได้ 100 หารด้วย 4.9 นะครับ 100 หาร 4.9 เรา หารจำนวนเต็มกับทศนิยม วิธีการก็คือเอา ทำส่วนตัวนี้นะครับ ให้เป็นจำนวนเต็มก็เอา 10 คูณเข้าไป เพราะฉะนั้นตัวบนก็จะเป็น 1,000 ตัวล่างก็เป็น 49 นะครับ หลังจากนั้น t กำลัง2เท่ากับนะครับ 1,000 ส่วน 49 นะครับ คราวนี้ t เฉยๆ t เฉยๆนะครับ ขอต่อมาด้านนี้นะครับ ก็เท่ากับ รากที่ 2 ของ 1,000 หาร 49 ที่จริงเราต้องมีบวกลบนะครับ แต่เวลาเราไม่ติดลบนะครับ เพราะนั้นเวลาไม่ติดลบ เพราะฉะนั้น เราก็เอาแค่ค่าบวกอย่างเดียว ซึ่งนักเรียนก็ไปถอดรากนะครับ รูท 1,000 ก่อน รูท 1,000 ได้ 10 รูท 10 ถูกไหมครับ 49 ถอดรากข้างล่างนะครับ ได้ 7 นะครับ แสดงว่าณเวลาที่ t เป็น 10 รูท 10 ส่วน 7 วินาทีนะครับ ลูกบอลจะกระทบนะครับ วัตถุก็จะกระทบกับพื้นพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าณเวลาที่วัตถุตกถึง กระทบพื้นดินเนี่ยนะครับ มีความเร็วเท่าไหร่ แสดงว่าเรารู้ทีแล้วใช่ไหมครับว่าขณะที่มัน กระทบพื้นดินเนี่ยมันอยู่ที่เวลา 10 รูท 10 ส่วน 7 วินาที เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ก็ถาม v อะไรนั่นเอง ก็ v ของ t ที่กระทบก็คือ v ของ 10 รูท 10 ส่วน 7 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอาไปแทนในสมการ vt ซึ่ง vt มีสมการ ของมันว่า 9.8 คูณ t ซึ่งก็คือ 9.8 คูณ 10 รูท 10 นะครับ ส่วนเท่าไหร่ครับ ส่วน 7 นั่นเอง นะครับผลลัพธ์ที่ได้นักเรียนไปคูณก็จะได้อยู่ที่ 14 รูท 10 นะครับ เมตรต่อวินาทีนะครับ ซึ่งก็เป็นคำตอบของข้อที่ 3 นั่นเองนะครับ ณ เวลา 10 รูท 10 ส่วน 7 ได้ความเร็วเป็น 14 รูท 4 14 รูท 10 เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ